สวัสดีค่ะ คนที่ผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรหรือสิ่งใดนะคะ ที่คุณควรละทิ้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวคุณนะคะ มันจะไม่สมบูรณ์แบบอะไม่ต้องกลัวเนี่ย ปล่อยพลังของคุณออกมาเลย ปล่อยความคิดของคุณออกมาเลย แล้วเริ่มลงมือทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างอะไอความคิดของคุณอะโบมองว่ามันดีมากเลยนะ สิ่งที่อยู่ในสมองของคุณน่ะ คุณต้องมีความกล้า กล้าที่จะลงมือทำไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย ถ้าคุณลงมือทำด้วยความกล้า ด้วยความไม่กลัว มันจะประสบความสำเร็จ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ คุณมองสิ่งที่อะถ้าคุณกลัวนะ ถ้าคุณกลัวว่ามันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะไม่ประสบความสำเร็จ มันจะไม่สมหวัง มันจะไม่เลิศ มันจะไม่ปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณ challenge ตัวเองสิ เนี่ย บางคนอะลังเลด้วย ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะทำเพราะจึ๊ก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 คุณจะมีแบบคำทัดทานภายในใจของตัวคุณเองอะไม่กล้าทำไม่กล้าทำเพราะจุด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 หรือบางคนอาจจะมีคำทัดทาน โบมองว่าคุณบางคนอาจเจอคนที่ติไว้ก่อน เลยทำให้คุณแบบสะอึกและชะงักและไม่กล้าทำด้วย คุณลองดูนะว่าคนที่เขาติไว้ก่อนเนี่ยเขาหวังดีกับคุณจริงๆหรือเปล่านะ คิดตัดสินใจวางแผนลงมือทำด้วยตัวของตัวเองได้เลย ไม่ต้องสนใจคนคนเหล่านั้นน่ะ บางทีสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันเจ๋งมากเลยนะคะ บางทีคนเหล่านั้นน่ะ คนเหล่านั้นน่ะ คนพวกนั้นน่ะเขาอิจฉาแต่ว่าเขาอิจฉาตาร้อนคุณน่ะ แต่เขาแบบเอาน้ำเย็นเข้าลูบอะค่ะ เนาะโอ้ มันมี energy คนแบบนี้อยู่ เพียงแต่ว่าบางครั้งอะค่ะ มันเป็นเหมือนหวังดีแต่ประสงค์ร้าย หวังดีแต่จึ๊ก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 อะค่ะ ไปเติมคำเอาเองนะคะ ว่าอะไร คุณต้องเลือกคบคนให้ดีๆนะคะ ว่าคนที่เขาติไว้ก่อนหรือติเพื่อก่อเนี่ยเขาติเพื่อก่อจริงๆหรือเปล่าหรือเขาติไว้ก่อนนะคะ คิดตัดสินใจวิเคราะห์คนให้ดีๆดูคนให้ขาดนะโบมองว่าตอนนี้คุณยังดูคนไม่ขาดอะค่ะ แล้วทีเนี้ย เริ่มลงมือทำไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลย คุณอย่ากลัวงานหนักด้วยเอาจริงๆไม่มีใครที่ไม่ได้ทำงานหนักนะคะ ทุกคนทำงานหนักหมด อยู่ที่ว่าเราจะสู้ไหวไหมเราจะไหวไหมณวันนี้สมมติวันที่1มันจะหนักมากเลย วันที่5มันก็ยังหนักอยู่ แต่พอผ่านไป 21 วัน 30 วัน สิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะไม่หนักแล้วนะคะ คิดตัดสินใจวางแผนให้ดีไม่ต้องกลัวค่ะ เอาไอเดียของคุณออกมา คุณเป็นคนที่แบบ ไอเดียบรรเจิดมากอะไอเดียดีมาก อย่าปล่อยให้ไอเดียของตัวเองมันฟุ้งซ่านอยู่แค่ในหัว อยู่แค่ในสมอง เอาไอเดียของคุณออกมาให้มันกลายเป็นโปรเจกต์ที่ดีๆอะค่ะ โปรเจกต์ของคุณมันจะสามารถช่วยคนได้หลาย ๆ คนเลยนะคะ สู้ๆและเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็ bye bye นะคะ